มึงจะไปไหนไอ้เวรมึงขืนใจเมียกูมึงต้องไปโรงพักกับกูเดี๋ยวนี้ คุณตำรวจต้องเอามันเข้าคุกเลยนะฮะมันขืนใจแฟนผม
คุณใจเย็นๆนั่งลงก่อนคุณ
ผมไม่นั่งผมไม่เย็นคุณตำรวจต้องเอามันเข้าคุกเดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆก่อนคุณใจเย็น
ไม่ยอมไม่เย็นมาละอ่ะ ตัวเองเล่าให้คุณตำรวจเขาฟังเลยว่าตัวเองโดนมันขืนใจยังไงยังไง
ก็ตัวจะเอาครั้งไหนอ่ะ
ฮะ ตัวเองโดนมัน ไปกี่ทีนะฮะ
ก็หลายครั้งอ่ะหลายทีแล้วก็ ทีทีด้วยนะ
โอ้ยกูจะบ้าตายฟังคุณตำรวจฟัง
เออฟังอยู่
เอาเล่าต่อ
ก็ทีแรกสู้แรงเขาไม่ไหวอ่ะแพ้แรงเขา
ก็แล้วทำไมไม่ร้อง
เออแล้วทำไมไม่ร้องอ่ะ
ก็ หนูกลัวคนอื่นเขาได้ยินนะคะคุณตำรวจตอนนั้นเวลามันก็ตีหนึ่งแล้วอ่ะเขาก็นอนหลับกันหมดเกรงใจเขาอ่ะ
แล้ว ใครเป็นคนถอดกางเกง
เขาเป็นคนถอดกางเกง โอ้ย
เห็นไหมคุณตำรวจแบบนี้มันขืนใจกันชัดๆแล้ว มันถอดจนหลุดเลยใช่ไหม
ก็ทีแรกเขาเป็นคนถอดให้แล้วมันติดสะโพกอ่ะเขาเจ็บเขาก็เลย ถอดเองอ่ะตัวเอง
แล้วกางเกงในอ่ะกางเกงในมันเป็นคนถอดใช่ไหม
ก็กางเกงในมันติดครูดไปกับกางเกงนอกแล้วอะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย เคลียร์กันเองเลยเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู
ความจริงแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องของหนูมันไม่ใช่เรื่องของเขาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะมายุ่งทำไมแล้วไอ้ที่จะมาแจ้งความเนี่ย มันก็บังคับหนูมา
อ้าว
เออคุณตำรวจคะ หนูขอถอนแจ้งความได้ไหมคะหนูไม่ติดใจอะไรเลย <laughs> เออคุณตำรวจคะมีอีกเรื่องหนึ่งจะถาม ที่เนี่ยเขารับจดทะเบียนสมรสไหมคะ
ฮะ จดกับใครครับ
กับเขาไงเมื่อคืนน่ะเราจับมือตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
กูหมั่นไส้มึงมานานแล้วกูแอบฟังมานานแล้ว เดี๋ยวมึงโอนเงินมาคืนกูด้วยนะเงินที่กูให้มึงไปแปลงเพศเนี่ยอีประเทือง
ประเทือง
เอา อันนั้นชื่อเก่านะจ๊ะ <laughs> ไปจดเลยจดเลยคุณตำรวจ
ตำรวจดูมัน